ไอ้คนที่ร้องผมเนี่ยร้องพรรคเนี่ยแล้วร้องแล้วไม่สำเร็จก็เตรียมถูกเช็คบิลด้วยกันนะผมไม่หมูแล้วนะ
การเกลี้ยกล่อมของคุณทักษิณอยู่ในภาวะที่ร่อแร่จนอาจจะถึงขั้นยุบสภาเลี้ยงไข้กันไปหรือเปล่าอำนาจไม่อยู่ในมือคุณทักษิณทั้งหมดอาจจะไม่ได้ดั่งใจ ที่ได้เห็นอาการเกลี้ยกล่อมของคุณทักษิณนะครับต่อบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค ทำให้เห็นภาพชัดว่าการเมืองตกอยู่ในอาการที่เรียกว่าร้าวนะครับจนรวนและก็ อยู่ในภาวะที่ร่อแร่จนอาจจะถึงขั้น ยุบสภาหนีความแตกแยกใหญ่ ภายในปีหน้าหรือเปล่านะครับเพราะเห็นภาพชัดว่า เรื่องใหญ่ๆในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยน่าจะผลักดันกันยากแล้วเว้นแต่เรื่องที่ได้ทำมาแล้วทำไปบ้างแล้วก็ทำต่อให้มันจบเลี้ยงไข้กันไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า สภาพที่มันเกิดในขณะนี้ดูเหมือนรัฐบาลอาจจะไม่มีเอกภาพพอที่จะทำให้เกิด นโยบายใหญ่ๆพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินจนทำให้ประเทศมีความหวังได้นะครับเพราะว่า คุณทักษิณก็คงลืมไปว่าการเมืองในขณะนี้เนี่ยอำนาจไม่อยู่ในมือคุณทักษิณทั้งหมดเหมือนในยุคที่ตัวเองเรืองอำนาจนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นพรรค รัฐบาลเสียงข้างมากพรรคเดียว นะครับในยุคหนึ่งก็เคยมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับพรรคร่วมเพราะพรรคร่วมไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับในขณะนั้นรวมทั้งเรื่องของการถ่วงดุลตรวจสอบในยุคนั้นก็เป็นเป็ดง่อยทั้งในและนอกสภาในยุคนี้ก็เช่นกันคุณทักษิณเพิ่งกลับมาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีบารมีพอจะไปครอบงำองค์กรอิสระได้ทุกองค์กร ดังนั้นอะไรก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจจากนี้ไปจึงเป็นคำถามใหญ่แหละว่าจะมีการ ชิงยุบสภา เพื่อแก้เกมความแตกร้าวในรัฐบาล นะครับใช้จังหวะที่ได้เปรียบเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับพูดง่ายๆคือว่าในขณะนี้อาการของรัฐบาล ก็เลี้ยงไข้กันไปแค่นั้นแหละนะครับ